สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me วันนี้เป็นวันพุธที่ 3 พฤษภาคมแล้วนะคะ เรามาเข้ารายการกันนะคะ ว่าดวงชะตาของแต่ละท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับคนที่เกิดวันพุธวันพฤหัสบดีและวันอาทิตย์เนี่ยวันนี้นะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของงานนะโดยเฉพาะใครก็แล้วแต่ที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อประสานงานค่ะตรงนี้ต้องใจเย็นๆเข้าไว้นะเพราะว่าเป็นวันหนึ่งที่คุณจะต้องเจอกับคนที่มีชั้นเชิงค่ะคอยจ้องเอาเปรียบเราแต่ดวงคุณดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะ สำหรับดวงคนที่เกิดวันเสาร์วันพุธกลางคืนแล้วก็วันศุกร์เนี่ยวันนี้เด่นในเรื่องของโชคลาภนะคะแล้วก็ในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยก็ถือว่ามีความก้าวหน้าเป็นอย่างดีเลยทีเดียวละ การเงินนะคะยังคล่องมืออยู่นะคะสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือความประมาทซุ่มซ่ามของตัวคุณเองนี่แหละค่ะที่จะทำให้คุณเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ สีมงคลวันนี้จะเป็นสีเขียวสีขาวสีเหลืองแล้วก็สีฟ้าแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำในรอบสัปดาห์นี้นะคะก็มีพระราหูกับพระพิฆเนศค่ะสององค์นี้เสริมดวงการเงินกับโชคลาภส่วนหลวงพ่อบ้านแหลมกับหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยจะเสริมดวงในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เครื่องประดับในรอบสัปดาห์นี้ค่ะจะเป็นเครื่องเงินค่ะหรือเครื่องประดับที่เป็นสีแดงนะคะอาจจะเป็นทับทิมก็ได้แล้วก็อีกอันนึงนะคะที่เป็นเครื่องประดับเสริมดวงได้อย่างดีเลยทีเดียวก็คือไข่มุกค่ะสวมใส่ติดตัวไว้เลยค่ะจะนำโชคลาภมาให้กับคนที่สวมใส่นะ คนที่เกิดในวันนี้หรือเกิดในพฤษภาของสัปดาห์นี้นะคะจะทำบุญวันเกิดเนี่ยเน้นเรื่องของยารักษาโรคหรือเครื่องมือแพทย์ค่ะเพราะอานิสงส์ตรงนี้จะทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ถ้าไปไหนมาไหนเนี่ยจะมีคนให้การอุปถัมภ์ค้ำชูส่วนเรื่องของอาหารนะคะใส่บาตรก็ดีถวายสังฆทานหรือทำบุญเลี้ยงพระก็ดีเนี่ยในนั้นต้องมีเนื้อหมูนะเพราะว่าจะเป็นเคล็ดค่ะจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายๆจะหยิบจะจับอะไรมันก็สะดวกไปหมดนะคะแล้วก็อุปสรรคต่างๆก็จะหายไป มาดูกันค่ะเมื่อวานตัวเลขที่วางไว้เป็นอย่างไรกันบ้างในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ 674 แล้วก็ 63 รอบนี้ตัวนี้เลข 4 เข้ามาในหลักหน่วยบน ชุดวินค่ะเข้ามา 2 ตัวล่างคือเลข 63 แล้วก็ชุดวินก็ยังเข้ามานะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือ 74 ค่ะนะอันนี้ออกในชุดจับคู่ ส่วนในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ 865 แล้วก็ 56 รอบนี้ตัวนี้เลข 8 เข้ามาในหลักร้อยบนค่ะตัวนี้อีกตัวหนึ่งเนี่ยคือเลข 6 นะคะก็เข้ามาในหลัก 10 บนแล้วก็หน่วยล่างด้วยชุดจับคู่ค่ะเข้ามาตัวกลับ2ตัวบนแล้วก็เข้ามา2ตัวล่างตรงๆเลยคือเลข 56 ในรอบ 19.30 น.เลขที่ออกคือ 278 แล้วก็ 31 รอบนี้ตัวเน้นเลข 3 ค่ะเข้ามาในหลัก 10 ล่างนะคะแล้วก็ยังเข้า2ตัวล่างของชุดวินด้วยคือเลข 31 มาถึงช่วงของเลขเด็ดประจำวันพุธที่ 3 พฤษภาคมค่ะ ในรอบ 17.30 น. ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 2 เลข 4 เลข 8 เลข 1 เลข 7 เน้นไปที่เลข 2 กับเลข 4 ชุดจับคู่ 20 23 25 26 29 04 34 54 64 94 และในรอบ 18.30 น. ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 1 เลข 8 เลข 7 เลข 6 เลข 5 เน้นไปที่เลข 1 กับเลข 8 ชุดจับคู่ 10 12 13 14 19 08 28 38 48 98 แล้วในช่วงเวลา 19.30 น. ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 2 เลข 8 เลข 4 เลข 9 เลข 0 เน้นไปที่เลข 2 กับเลข 8 ชุดจับคู่ 21 23 25 26 27 18 38 58 68 78 ก็ไปทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันพุธเลยนะคะ ทุกท่านคะหมั่นทำบุญนะหมั่นให้ทานนะอานิสงส์จะทำให้เรามีเงินทองมีโชคลาภค่ะ แล้วอย่าลืมนะก่อนจบรายการฟังรายการเสร็จแล้ว อย่าลืมค่ะเข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน MThai กันนะคะ เรียกว่าโหลดกันได้ฟรีเลยนะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไม่พลาดในการดูดวงรายวันนะคะ ที่เป็นของแต่ละคนนั่นเอง สีวันนี้ต้องใส่สีอะไรนะคะ ฝันวันนี้จะแปลว่าอย่างไรบ้างนะคะ แล้วตรงนี้ค่ะ ทาง MThai เนี่ยนะคะ ได้เปิดแอปนี้ให้บริการกับทุกๆท่านพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะ กับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ